สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันเป็นประจำกับรายการคุยเฟื่องเรื่องพระออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา ห้าโมงถึงหกโมงพบกับคุณวันชัยสุพรรณทางช่อง เอ็ม วี Star Channel ส่วนทุกวันอาทิตย์พบกับผมอนุชาทรงศิริและจ่าโกวิทแย้มวงทางช่อง เอ็ม วี บางกอก Channel แห่งนี้เวลาดีๆอย่างนี้
ครับ ครับหกโมงเช้าถึงเจ็ดโมงครึ่ง
ครับ
อ่า
ก็มานั่งพูดคุยกันเรื่องพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลัง
ครับ ฮะ
นะรวมถึงเรื่องของพระสงฆ์ด้วย
แวดวงพระสงฆ์แวดวงดงขมิ้น
ครับ
มีเรื่องราวอะไรตรงนี้อะไรต่างๆเกี่ยวกับ มหาเถระสมาคมหรือเกี่ยวกับพระเกจิอาจารย์อะไรต่างๆเราก็นำมาเล่าสู่ท่าน ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านให้ได้ทราบกัน
อ่า
นะครับ
อ่าก็ในเรื่องของพระเครื่องวัตถุมงคลเนี่ยมีความเคลื่อนไหวเยอะ
ครับ
นะฮะพักนี้ก็วัตถุมงคลสร้างใหม่ออกมาหลายรุ่นเลยนะพี่โกวิทนะ
โอ้โหเยอะมากคุณนุชาต้องบอกว่าเยอะมากบางครั้งนี่เราตามไม่ทัน
อ่า
เออมันอย่างนั้นนะครับ
อ่าแล้วก็เบียดบี้ด้วยข่าวสึนามิ <laughs> โอ้โหนะฮือฮาตื่นกันน่าดูเหมือนกันนะ
<laughs> ครับมา ก็ ก็ก็ดีนะผมว่าคุณนุชาเป็นการเขาเรียกอะไรเป็นการป้องไปในตัวก่อน
ฮะ อืม
ถึงแม้มันจะไม่เกิดแต่เราระวังไว้อะเราอพยพหนีไว้ก่อน
อ๋อ
นะบางท่านอาจจะบอกว่าประกาศทำไมใช่ไหมยังไม่เกิดซะหน่อยแต่ถ้าให้มันเกิดแล้วประกาศเนี่ยมันจะไม่ทัน
ครับ อืม
อ่ามันอย่างนั้นนะฮะอันนี้คือคือหลักกติกา
ฮะ อ่า ครับนะฮะก็
มันอย่างนั้นว่ายังครับ
ไหวเยอะเหมือนกันนะฮะ
ห้าครับ
แปดจุดเก้า
ห้า
นะฮะถ้าจำไม่ผิด
ก็ ไม่เบาเหมือนกันนะ
ไม่เบานะฮะแต่ว่าทีนี้ว่าในในเรื่องของสึนามิเนี่ยจริงๆแล้วก็การเกิดก็ไม่ง่ายนะ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
นะฮะเพราะว่าไอ้ที่เกิดคราวที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการเคลื่อนตัวนะฮะขึ้น
นะฮะ ครับ
นะฮะนี่ก็เป็นแนวระนาบหรืออะไรยังไงเนี่ยมันนะฮะเขาก็
อ่านั่นแหละเท่าเท่าเท่าที่ได้ฟังมา
อธิบายกัน
อ่าแล้วกว่าจะมาถึงเราเนี่ยก็เป็นเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมง
นะ ครับ
เราสามารถที่จะพอที่จะที่จะหนีทันอะไรทันแต่ช่วงที่แล้วเนี่ย
อ่า
ไม่ทราบเหตุมาก่อนคือหมายถึงว่าไม่ไม่ไม่ได้ระวังไง
อ่าฮะ
มาอย่างนั้นคุณอาจารย์
ฮะแล้วก็
ก็ก็ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับฮะ
อ่าแล้วก็มามีข่าวในอินเทอร์เน็ตบ้าง
ครับ
นะเรื่องฟ้องครูอังคณา
อ๋อ ครับครับ
<laughs> คือหากันพอสมควรเนี่ย
อ่ะก็เป็นเรื่องดีนะอีกผมว่าเป็นเรื่องดีอีกแหละ
อ่าฮะ
คือถ้าเด็กรู้จักมีอะไรรู้จักปรึกษาหารือครูบาอาจารย์ไม่ทำอะไรโดยพลการเนี่ย
อ่า
ผมก็เป็นเรื่องที่ดีนะ
อ่า
อ่าทีนี้บังเอิญเด็กคนนี้อาจจะเป็นเด็กที่เชื่อฟังครู
ครับ
นะครับก็มีอะไรที่ครูบอกไว้แล้วว่าถ้ามีต้องต้องมาปรึกษาครูนะ
อ่า
อ่าใช่แล้วเขาก็คิดว่าเรื่องนี้
ครับ
ยังไงก็ต้องปรึกษาครูอังคณา
ครับ
อ่าเขาถึงได้นั่นออกมาก็เป็นเป็น
อ่า แต่ทีนี้ว่ามันจะโดนอ่าจะโดนเพื่อน
เป็นวลีเด็ดเลยนะ ครับ
ล้อหน่อยว่าขี้ฟ้อง <laughs> เพราะว่าทีนี้เดี๋ยวฟ้องครูอังคณามีเรื่องแน่
อ่า อ่าครับ
นะฮะ เออก็มันมันก็ดีนะฮะเพราะเด็กเดี๋ยวนี้นะเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยผมว่าโอ้เดี๋ยวนี้เก่งนะเนี่ยอย่างเงี้ยเขาไปเข้าไปอัดเองอะไรเองเนี่ยนะฮะ
ครับ ก็
ลง YouTube YouTube เนี่ยโอ้โหนะ
ก็ยุคนี้มันเป็นยุคของเขาแล้วอ่ะคุณนุชา
ครับ
ยุคผมนี่มันคนละยุค
ฮะ
มันอย่างนั้นอ่ะ
ยุคพี่ยุคผมนี่คงพี่เขียนในห้องน้ำมั้งเวลาจะว่าใครทีอะไรก็ไประบายกันในห้องน้ำบ้าง
เออ
ตามเสาไฟฟ้าตามอะไรบ้างผนังตึกอะไรเงี้ยนะ
เออ นั่นแหละครับ อ่าเที่ยวนี้ลงไอ้นี่ไปเลยผมว่าดีนะ
อ่าฮะ
มาทำให้เด็กมีอะไรก้าวไกล ใช่ไหมมีวิสัยทัศน์มีอะไรต่างๆ
ฮะ บางคนเขามองว่าการพูดอย่างเงี้ยก้าวร้าว
ครับ
อะไรเงี้ยแต่ผมว่ามันไม่ใช่นะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้การก้าวร้าวเนี่ยมันไปทะเลาะกับเขาอย่างเงี้ยไปต่อยเขาอย่างเงี้ยนะฮะไปใช้ความรุนแรงอย่างนั้นก้าวร้าวแต่อย่างนี้เนี่ยเป็นการออกมาเอ่อ
เออ เอ๊ะ ผมผมฟังแล้วมันก็ไม่ก้าวร้าวนะคุณวิชาเพราะฟังจากไม่ว่าจะเป็นดูในนี้หรือไม่ว่าจะเป็นฟังจากที่คุณสรยุทธ์
นะ ครับ
เอามาออกอากาศเนี่ย
นะฮะ
คือสุดท้ายจะเป็นช่วงๆว่าเรื่องนี้ต้อง
อ่า
เป็นพูดแบบพูดช้าๆ
อ่าฮะ
ไม่ได้พูดแบบแข็งขันหรืออะไรต่างๆว่าอะไรต่างๆแต่เพื่อนอาจจะ
อ่าฮะ
อาจจะโกรธนิดหน่อยว่าแหมแค่นี้ก็ต้องไปฟ้องครู
อืม อืม
ใช่ไหมหรือคนที่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อาจจะดูแล้วอาจจะหาว่า
นะ
ว่าเด็กคนนี้อาจมีอะไรก็ต้องใช่ไหม
ครับ
ผมว่า ไม่รู้คน คิดคนละแง่มุมอ่ะ
อ่าฮะ
ผมว่าเป็นเรื่องดีนะคุณวิชา
อ่าฮะ
ก็เรื่องคนนี้มีแม้แต่ วลีเนี่ยยังมาที่ถึงนายกอ่ะ
อ่าฮะ
ที่ใครโอ๊คพันทองแท้ว่าถ้าอย่างนี้ต้องถึง ถ้าเข้าใจกันแบบนี้ต้องถึงครูอังคณาแล้ว
อ่าฮะต่อไปเนี่ยวงการพระต้องมีนะนะอย่างพระลูกวัดเนี่ย
เออ
เรื่องนี้ต้องถึงสมภารแน่
ต้องถึงต้องผ่านแน่
นะฮะต่อไปสมภารที่ทำทำตัวไม่เหมาะสมเนี่ย
เออ
เรื่องนี้ต้องถึงมหาเถรสมาคมแน่
เออเออ
นะฮะต้องมีการแบบนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
เห็นด้วยนะคุณวิชาผมเห็นด้วย
นะฮะ
นะครับมีอะไรอะไรที่จะพอจะกำลาบอะไรกันไว้บ้างเนี่ยมันก็น่าจะดีน่าจะมีตัวกลางสักอันหนึ่งที่พอจะให้ความปรึกษาหารืออะไรกับเขาได้
ฮะ แต่ผมผมเข้าไปดูเนี่ยนะฮะมันมันไม่ค่อยยาวนะที่เขาพูดเนี่ยแต่มีคนเข้าไปดูเยอะนะ
อ่ามันอย่างนั้น อืมฮึ อ่าเดี๋ยว
โอ้โหเป็นแสนน่ะ
ก็ก็อยากรู้ไอ้เด็กพูดว่ายังไงแค่นั้นเองแหละ มันยังไง
บางบางคนเขาบอกว่าเหมือนเด็กพูดเลยไอ้คนที่เข้าไปดูเนี่ย
อืม ครับ
เรื่องกะโหลกกะลา
เออ
จริงๆเรื่องไม่มีไม่มีอะไรเลยนะเรื่องกะโหลกกะลาจริงเพราะเด็กเขาบอกอะไอ้เรื่องของเขาเองเนี่ยก็เป็นเรื่องกะโหลกกะลา
เออ เรื่องกะโหลกกะลาแค่นี้ต้องเอาชื่อออกด้วยเหรอเออแม่
เออ จะ ต้องเอาออกจากกลุ่มด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยเออนะ
คือคือมันเหมือนลักษณะเหมือนเขาน้อยใจของเขาว่าทำไมต้องคัดชื่อเขาจากกลุ่มเขาด้วย
น้อยใจ นะฮะเพียงแค่อ่าเพียงแค่ไปจุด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 เองนะ
หนึ่งทับเก้าอะไรแค่นี้ อ่านั่นนะมันอย่างนั้นใช่ไหมทำไมต้องเอาอะไรอย่างนี้ด้วยมันอย่างนั้นใช่ไหม
เออฮะ ครับ อ๋อฮะ
ก็เอาก็ก็ว่ากันไป
ก็ถือแต่ก็ก็ถือเป็นการการอ่าออกความรู้สึก
ครับ
ผ่านสื่ออินเทอร์เน็ต
ครับ อ่าฮะฮะผ่าน
นะฮะก็ก็เป็นเป็นสิ่งที่ระบายกันได้ผมว่ายังดีกว่าคนที่เขาไปด่าชาวบ้านนะ
เขาเรียกอะไร ครับ
ผมเห็นเนี่ยเข้าไปด่าในชาวบ้านใน Facebook อ่ะโอ้โหตอนนี้เป็นเป็นเรื่องที่มันโอ้โหมากมายเลยนะ
ค่ะ ก็ด่าเยอะมาก
ด่าเยอะมาก
ด่าหยาบด่าคายด้วยคุณวิชาผมเห็นแล้วผมก็เอ๊ะโอ้โหถึงขนาดอย่างนี้เลยเนี่ยครับ
ผมบอก บางคำเนี่ยนะบางคำผมว่าเราเราต้อง
ครับ
ไอ้นี่หน่อยนะเพราะว่าเขารู้ชื่อคุณหน้าคุณ
อืม ครับ
อะไรหมดอ่ะ
อ่า
นะพอเข้าไปแล้วเนี่ยวาจาคุณไม่ดีอะไรไม่ดีเนี่ย
ททีนี้บางคนมันก็ใช้ชื่อ
มัน
อย่างใน Facebook เนี่ยบางคนก็ใช้ชื่อเทียมก็มีอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็เอาหน้าอะไรมาใส่อย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันน่ะแต่อย่าคิดว่าเขาไม่รู้นะ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า
ถึงเขาจะไม่รู้ชื่อจริงในรูปจริงแต่เขาค้นเข้าไปจริงๆแล้วมันจะรู้ว่าอะไรมาจากไหน
แต่บางคนเปิดหน้าแล้วน่าสงสารไงพี่กวิทนะอย่างอย่างเอ่อผมพูดง่ายๆอย่างคุณสรยุทธ์อย่างเงี้ยนะ
ครับ ครับ
ฮะบางทีเขาเขาเป็นสื่อเนี่ย
ครับ
นะฮะเขาก็ไม่ได้มาตอบโต้อะไรแต่ว่าเวลาที่เขานำเสนอเรื่องราวอะไรไปแล้วเนี่ยนะฮะพอไปเข้าใน
ครับ
Facebook ปุ๊บเนี่ยโอ้โหบางเรื่องด่ากันเสียหาย
ก็
ด่ากันแบบสาดเสียเธอเสีย ทั้งที่ไอ้ฝ่ายอีกฝ่ายไม่สามารถจะมาอะไรได้หรือจะเข้าเข้ามาตอบโต้ไม่มีเวลามาตอบโต้อยู่แล้ว
ครับ ใช่ใช่ก็
นะอย่างที่ประเด็นบางประเด็นที่เข้าไปด่ากันนะมีคนมาโพสต์ปุ๊บแล้วก็มีคนมาออกความคิดเห็นเนี่ย
ครับ ต่อไปอีก
ด่าข้างเดียวอ่ะ
อ่า
อย่างนี้มันก็ไม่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 ถูกต้องเท่าไหร่
ครับ ไม่ถูกต้องใช่ครับ
นะอย่างล่าสุดรู้สึกมีพระบางรูปเนี่ยนะฮะที่ไปโดนว่าโดนอะไรเนี่ยนะฮะในเรื่องของการสร้างวัตถุมงคลเขาฟ้องนะ
ครับ ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
มันก็ก็มันก็เกิดเรื่องเกิดราวกันขึ้น
ครับ
ผมว่าบางทีการใช้สื่อที่ทันสมัยยังไงก็ระมัดระวังหน่อย เออยังไงก็อย่าไปนะอย่าไปด่าชาวบ้านเขาให้มันมากนักเลย
ก็ต้องเข้าใจว่าไอ้ตรงนี้ไม่ใช่ว่าคุณรู้เฉพาะกับคนด่าแค่คนสองคนนะ
ครับ
คุณอย่าลืมว่าถ้าคนไทยเนี่ยเขาดูได้ทั่วโลกนะ
อืม ใช่
ใช่ไหมคุณวิชาไม่ใช่ว่าด่ากันแค่ซีซัวนึกอยากจะทำอะไรก็ทำ
ฮะ อืม
มาอย่างนั้นก็อย่างที่เห็นอย่างที่บอกอะว่าและบุคคลที่เป็นสาธารณะเนี่ย
ครับ
โดนด่าเยอะมาก
โดนด่าเยอะ
ณปัจจุบันนี้ลองลองดูลองเปิดดูคุณวิชา
ฮะ ผมว่าบางทีเนี่ยเขาต้องทำตัวอย่างนี้คือไม่อ่าน
ผม อ่า
ไม่ดูไม่งั้นจิตจะตกคือไม่ดูเลยไม่อ่านไม่ดูไม่รับรู้เพราะคนที่พอเป็นเป็นเป็นสาธารสาธารณะพอเปิดออกมาเนี่ยนะเพราะช่องนี้ถือเป็นช่องเปิดแล้วนะ
อ่า ใช่ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง ครับ ครับ ใช่ถูกต้องครับครับฮะ
อินเทอร์เน็ตเนี่ยถือเป็นช่องเปิดเข้ามาด่ากันได้เต็มที่
ครับ
แล้วด่าบางเรื่องเนี่ยไม่สมควรด่าด้วยนะ
ใช่ครับมันอย่างนั้นอ่า
อ่ะอย่างอย่างดูเห็นกันง่ายๆอย่างอย่างโทรศัพท์มือถือที่ท่านนายกใช้
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
นะท่านนายกใช้ก่อนเข้าเข้าแถวเข้าขบวนเนี่ยนะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
ท่านท่านท่านก็ต้องใช้ในการติดต่อนะฮะสื่อสารอยู่แล้วว่าคนเป็นนายกเนี่ยนะ
ห้าห้า ครับ ครับครับ
อ่าพอจะเข้าพิธีปุ๊บเนี่ยท่านจะปิด
แต่ ก็ก็ต้องเอามาปิดเป็นเรื่องธรรมดา
อ่าท่านจะยกยกขึ้นมาปิดปรากฏว่าไปโพสต์ว่าท่านเนี่ยเอาขึ้นมาเปิดเพื่อจะโทรไม่
อ่าฮะใช่ เหมือนไม่ เหมือนไม่รู้จักกาลเทศะ
ไม่รู้จักอะไรเลย
อ่าแต่ตรงนั้นเนี่ย
เนี่ยอย่างเงี้ย
ยังไม่มีพิธีการเพียงแต่ว่ายืนรอ
ยัง ยัง
อ่ายืนรออย่างเดียวครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยก็หยิบประเด็นมาว่ากล่าวกัน
ก็ ก็เป็นธรรมดาของคนที่ไม่ชอบอ่ะ
เออ
คนที่ไม่ชอบก็หาช่องทางอะไรก็ตามที่ผิดนิดผิดหน่อย
อ่าฮะ
ก็เอามาอ่าเอามาว่าเอามากล่าวโดยที่ไม่ได้คิดว่าอะไรแม้แต่ยืนพุงยื่นหน่อยเดียว
ครับ อ่าก็อย่างรูปถ่ายบางรูปนะใส่แต่งเนื้อแต่งตัวอะไรนะฮะโอ้โหเขาบอกนายกนี่นะนายกประเทศไทยนี่แต่งตัวได้สวยงามนะ
อ่าก็หา <laughs> อ่าอ่า
โอ้โหหลายรูปนี่นะฮะโอมามีสวยสวยสวยทั้งนั้นเลยแต่มีอยู่รูปหนึ่งปรากฏว่าเป็นชุดราชการด้วยนะ
ครับอ่า อ่าอ่า อ่า ถูกต้องชุดสีกากีครับผม
ราชการด้วยนะอ่าพอดีว่าพุงยื่นออกมาหน่อย
ครับครับ
กลายเป็นโอ้โหไปใส่ว่ากันเสียหายเลย
เพราะ ผมดูแล้วมันอย่างนี้คุณถามไม่ใช่พุงยืดหรอกเพราะว่าท่านใส่เสื้อหลวม
อืมอ่าฮะ
นึกออกไหมถ้าไม่ได้ไม่ได้เสื้อฟิตแบบทหารแบบครับแบบเครื่องแบบทหารอย่างนั้นไม่ใช่
อ่า ครับ
ท่านไปใส่ข้าราชการแบบหลวมๆหน่อยมันเสื้อมันอาจจะ
หลวมหลวม ฮะ
นั่นหน่อยนิดหน่อยใช่ไหมคนดูก็ไม่เข้าใจไงหาว่าหาว่าพุงออกบ้างอะไรบ้าง
ฮะ ครับ อืม
มันอย่างเงี้ยทีนี้ถ้าเราจะมาพินิจพิจารณากันอีกทีหนึ่งคนอายุสี่สิบกว่า
อ่ามันก็ต้องมีบ้าง
ใช่ไหม แล้วยังหุ่นอย่างเนี้ยถือว่าโอเคแล้วไปดูบางคนที่สามสิบกว่านี่โหพุงเป็นอย่างกับ
อ่า ใช่ฮะ
ท้องสักสามเดือนแล้วอะ
เขาบอกว่าไอ้อะไรมันดูนี่ฮะก็มีนี่ไอโอนามิหรืออะไรตรงนี้อะไรที่เขาเก็บพุงเก็บอะไรที่เขาดึงกันน่ะ
อ่ะ ใช่
นะฮะผู้หญิงเดี๋ยวนี้เขาก็พุงยื่นเยอะนะแต่เขาเก็บกัน
เอออ่ะ
นะฮะแต่ท่านนายกวันนั้นสงสัยลืมเก็บหรือไงก็ไม่รู้
เอาไม่ว่ากันคุณวิชาเรามาเข้าเรื่องของเราครับผม
อ่าฮะมาที่ของรางวัลพี่โกวิทฮะเอาเดี๋ยวหนังสือก่อน
นะเดี๋ยวเราจะจับฉลากอ่ะคุยเรื่องหนังสือก่อนเออใช่
แนะนำหนังสือก่อนอ่าหนังสือไปดูนิตยสารเอกคัมภีร์
เออ ครับ
นะฉบับนะล่าสุดนะก็ไปดูนะฮะหน้าปกเป็น
อืม นี่หลวงพ่อแน่หลวงพ่อปู่
อ่านี่ฮะหลวงพ่อพระพุทธรูปใส่แว่นหลวงพ่อปู่วัดโกกากนะฮะนี่แหละฮะพระพุทธรูปใส่แว่นศักดิ์สิทธิ์นะในเล่มก็เนื้อหาน่าสนใจมากมาย
อ่า ครับนะนะฮะ ครับอ่า ครับ
สมนาคุณเล่มนี้นี่เป็นพระค้ำดวงหนุนดวง
อะไร อ๋อวัดบางจากวัดบางจากครับ
เนื้อ นาเนื้อ ผง
ครับ
นะสนใจก็หาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไป
ครับฮะ
อีกเล่มหนึ่งครับ
อ่าอีกเล่มก็นิสามเครื่องอภินิหารฉบับที่หนึ่งสี่แปด